มาขอกำลังใจจากไพ่กันไหมคะ ดูซิว่าพลังงานจักรวาลอยากจะส่งข้อความอะไรหรือกำลังใจอะไรถึงคุณค่ะ ขออนุญาตนะคะในการเปิดใจแล้วก็เชื่อมพลังงานกับผู้ที่ได้เห็นคลิปนี้ค่ะ คุณรู้สึกไหมว่า บางครั้งคุณก็ไม่ได้เป็นตัวของตัวเองเลย การใช้ชีวิตในปัจจุบันเนี่ยมันเหมือนกับคุณถูก กลืนกินความเป็นตัวเองของคุณไปในทุกๆวัน มันตัดสินใจอะไร จะพูดอะไร จะทำอะไร มันก็มีความระมัดระวัง หรือมีความกังวล ในสายตา ในสังคม ในชีวิตที่มันมีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่ตลอดเวลา มันเหมือนกับว่าไพ่กำลังจะบอกว่าเนื้อในตัวของคุณเองอะ มันยังมีชีวิตอยู่นะ แต่แค่มันยังไม่ได้โอกาสในการที่จะได้เปล่งประกายหรือเป็นตัวเองอย่างเต็มที่ อย่าลืมตัวเองนะคะ อย่าลืมสิ่งที่มันคือเนื้อใน มันคือตัวตนของคุณจริงๆ ไม่ว่าสังคมจะเป็นยังไง คนอื่นจะพูดยังไงก็ตาม มันมีเสียงภายในที่เขากำลังกระซิบบอกกับคุณว่า ฟังฉันด้วย ฟังฉันหน่อย แล้วก็ อย่าให้สิ่งภายนอกนั้นกลืนกินตัวตนที่แท้จริงของตัวเองไปค่ะ มีบางอย่างที่คุณอยากลงมือทำ มานานเหลือเกินแล้ว แต่ด้วย การบีบคั้นแรงกดดันหรือข้อจำกัดบางอย่าง หรือสายตาที่มีใครมองมาหรือการพูดตัดสินใจของคนอื่น มันทำให้คุณไม่กล้าที่จะลงมือทำสิ่งนั้น ระยะเวลานี้เมื่อได้ไพ่ลงมือทำ ลองกลับเข้าไปพูดคุยกับเสียงภายในของตัวคุณเองอีกทีว่า สิ่งนั้นคืออะไร สิ่งที่เขารอคอยให้คุณไปรับรู้สัมผัสเขาอยู่นั้น แล้วก็สิ่งนั้นกำลังรอคอยอยู่ว่า พร้อมหรือยังกับการลงมือทำสิ่งที่ปรารถนามาตลอดนั้นในเวลานี้ค่ะ